ฉะนั้นการที่จะมีแค่แปลนแล้วมีแค่หน้าตาแล้วก็เอาพื้นที่มาคูณราคากันแล้วก็บอกเลยว่าบ้านหลังนี้เท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยังขาดรายละเอียดอีกเยอะมากนะครับคำว่าแบบฟรีไม่มีอยู่จริงนะครับงั้นฉะนั้นผู้รับเหมาบอกแบบฟรีเขาก็ไปบวกในค่าก่อสร้างแล้วต้องถามด้วยว่าถ้าเกิดคุณไม่จ้างเขาก่อสร้างเขาจะให้แบบคุณไหมเขาก็ไม่ให้หรอกใช่ไหมฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อสร้างรอบดึกนะครับกับซีรีส์ของมือใหม่สร้างบ้านนะฮะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 กันแล้วนะครับใน EP นี้เนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของการจัดหาแบบนะครับว่าเรามีความจำเป็นละว่าจะต้องมีแบบในการก่อสร้างนะครับจะเพื่ออะไรก็แล้วแต่บางคนก็ต้องเขียนแบบเพื่อจะขออนุญาตบางคนก็จะไปขอบ้านเลขที่ในขณะที่บางคนก็จำเป็นที่จะต้องเอาไปยื่นกู้ธนาคารเอาเป็นว่ามาถึงตอนนี้มีความจำเป็นที่จะต้องมีแบบแล้วเราจะไปหาแบบกันที่ไหนนะครับก็มาหาคำตอบได้กันใน EP นี้นะครับผมคิดว่านะฮะหลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจในเรื่องของแบบเนี่ยผิดอยู่คือหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเราไปหาแบบในตามอินเทอร์เน็ตตามอะไรมันก็มีรูปแปลนใช่ไหมมีรูปแปลนแล้วมันก็มีรูปที่มันเป็น 3D นะครับคือมีตรงเนี้ยเนี่ยเขาเข้าใจว่าเนี่ยมีแบบแล้วแล้วก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยเอารูปแปลนกับรูป 3D เนี่ยก็ไปให้ช่างเนี่ยตีราคาช่างก็ง่ายเนาะก็แบบคือสามารถดูจากแปลนเนี่ยแล้วก็เอาพื้นที่นะฮะคูณพื้นที่สมมุติว่าบ้านเนี่ยหน้ากว้าง8เมตรลึก10เมตร8คูณ10 80ตารางเมตรแล้วก็คูณราคาต่อตารางเมตรออกมาสมมุติว่าตารางเมตรละหมื่น80ตารางเมตรคูณ 10,000 ก็ 800,000 ก็ตอบได้เลยว่าบ้านแปลนนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยราคา 800,000 คือตรงเนี้ยบอกตรงเลยนะครับว่ารายละเอียดเนื้อในอะไรของมันเนี่ยในสเปคในอะไรต่างๆเนี่ยการดูแค่รูปแค่เนี้ยบางทีมันยังไม่ครอบคลุมนะครับเพราะว่าอ้าวผมยกตัวอย่างว่ามันไม่ครอบคลุมอะไรรูปเนี่ยมีแค่แปลนน่ะกับแค่ไอ้รูปร่างหน้าตามเนี่ยผมถามว่าแล้วงานระบบเป็นยังไงไฟฟ้าเป็นยังไงปลั๊กมีกี่จุดดวงโคมเป็นยังไงบ้างเอาลองตอบในเรื่องของงานระบบมาระบบท่อต่างๆที่เดินถังส้วมถังแซดมีปั๊มน้ำไหมมีถังเก็บน้ำไหมเพราะมันไม่ได้มีเรื่องพวกนี้ในรายละเอียดพวกนี้ใช่ไหมฮะฉะนั้นการที่จะมีแค่แปลนแล้วมีแค่หน้าตาแล้วก็เอาพื้นที่มาคูณราคากันแล้วก็บอกเลยว่าบ้านหลังนี้เท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยังขาดรายละเอียดอีกเยอะมากนะครับทีนี้เรามาพูดถึงว่าถ้าเราต้องมีแบบแล้วเราก็ต้องมีแบบที่มันถูกต้องมันมีความละเอียดเป็นแบบก่อสร้างเป็นแบบเพื่อขออนุญาตก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่เงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้จากใครเราจะเริ่มต้นยังไงกับเรื่องของการหาแบบเนี่ยผมแนะนำนะฮะวันในคลิปนี้เนี่ยผมจะเจาะไปในเรื่องของแหล่งของแบบนะในเรื่องของการหาแบบกันคือในเบื้องต้น ในเบื้องต้นเนี่ยเราทำการบ้านของเรามานิดนึง ก่อนที่เราจะเดินทางไปหาแบบเราพยายามทำการบ้านด้วยการ ตอบความชอบของตัวเองนิดนึงความต้องการของตัวเองนะครับอย่างในเรื่องของบ้านว่าเราต้องการสเปคของมันฟังก์ชันของมันยังไงเอากี่ห้องอะไรยังไงเนี่ยเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็หาความต้องการของตัวเองในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของมันเราชอบบ้านทรงโมเดิร์นนะทรงเพิงหมาแหงนอะไรเงี้ยเราชอบที่มันเป็น contemporary นะอะไรประมาณนี้คือหาความต้องการก่อนว่าเราเนี่ยชอบอะไรประมาณไหนเป็นพื้นฐานก่อนนะเป็นพื้นฐานดูจากเน็ตดูจากในรูปคือความชอบเนี่ยมันเห็นปุ๊บเนี่ยมันก็รู้ว่าเราชอบแบบนี้พอเรามีข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยมีข้อมูลพื้นฐานความต้องการแล้วเนี่ยแหล่งที่จะไปหาแบบนะครับที่ผมจะแนะนำนะฮะก็คือ 1 ใช้แบบฟรีเพื่อประชาชนนะครับแบบฟรีเพื่อประชาชนเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนมันจะอยู่ตามอบต.อยู่ตามเทศบาลนะฮะอยู่ตามสำนักงานเขตต่างๆกรุงเทพมหานครผมคร่าวๆนะรู้สึกว่าแบบที่อยู่ในเขตตามจังหวัดเนี่ยมันจะแบบหนึ่งในขณะที่กรุงเทพแบบฟรีเนี่ยของกรุงเทพเนี่ยเขาเหมือนจะอีกแบบหนึ่งอีกชุดหนึ่งกรุงเทพเขาเป็นเขตปกครองพิเศษเขาก็อาจจะมีความพิเศษในเรื่องของแบบนิดหนึ่งนั้นถ้าคนทั่วๆไปอยู่ตามต่างจังหวัดทั่วๆไปแบบพวกนี้ก็จะใช้เหมือนกันนะฮะคือมันเป็นนโยบายของทางรัฐบาลน่าจะจัดทำมาจากทางกรมโยธาหรืออะไรนี่แหละคือเรื่องตรงนี้ผมไม่ละเอียดไม่ลึกไม่แม่นขนาดนั้นนะแต่ว่าแค่บอกให้รู้ว่ามันมีนะฮะมันจะมีแบบเขาทำเป็นเล่มไว้เลยนะฮะให้เราเนี่ยไปเลือกดูเพื่อไปเปิดดูผมก็เคยไปเปิดดูแบบมันก็เยอะเหมือนกันนะมันก็มีหลายแบบบ้าน1ชั้น2ชั้นอะไรก็เยอะผมก็เคยไปพลิกดูก็มีหลายรูปแบบหลายหน้าตาหลายขนาดเหมือนกันนะครับเป็นแบบฟรีที่ทางรัฐบาลเขาเอาไว้บริการประชาชนนะฮะเราก็ลองไปติดต่อดูนะไปขอดูในเรื่องนี้ไปเดินไปเหอะที่ตามเขตเทศบาลอะไรต่างๆนะเขาจะมีไปถามว่ามีแบบฟรีเพื่อประชาชนนะให้เลือกดูไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะหยิบเล่มนี้มาให้คุณนั่งดูนะครับก็เราก็ลองเลือกดูนะฮะเผื่อมันอาจจะมีแบบตัวไหนบ้านหลังไหนที่มันถูกใจเรานะครับฉะนั้นผมสรุปในเรื่องข้อดีนะฮะของแบบตัวเนี้ยข้อดีคือค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะค่อนข้างประหยัดด้วยพื้นฐานเนี่ยมันมีความฟรีมาแล้วเรื่องของการเขียนแบบแล้วมันมีความฟรีมาแล้วแต่ว่าถามว่ามันฟรี 100% เลยไหมมันไม่ 100% นะอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะว่ามันจะมีค่าเตรียมเอกสารอะไรต่างๆซึ่งตรงเนี้ยมันก็แล้วแต่เขตนะครับเพราะว่าในเรื่องของเอกสารเนี่ยเขาจะต้องเตรียมเฉพาะเรานะครับเรื่องแบบเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาจะต้องแก้ให้มันตรงกับชื่อเราตรงกับโฉนดของเราตรงกับสถานที่ของเราอะไรลักษณะประมาณนี้นะฮะมันจะมีเรื่องรายละเอียดแบบนี้ประมาณนี้เล็กๆน้อยๆเป็นเหมือนการเตรียมการจัดการในเรื่องเอกสารนะครับก็มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้หน่อยหรือบางทีมันอาจจะต้องมีลายเซ็นอะไรคุมงานอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกขนาดนั้นนะครับก็ลองไปคุยกับทางเขตเทศบาลดูนะครับในเรื่องนี้นะซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าได้ยินมาเนี่ยบางที่ก็ 3,000 6,000 มั่ง 10,000 มั่ง 15,000 บ้างอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าแต่ละที่แต่ละอะไรเขามีหลักมีเกณฑ์อะไรยังไงก็ตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะครับในเรื่องของการประหยัดส่วนอาจจะมีข้อด้อยก็อาจจะในเรื่องของแบบเนี่ยเขาอาจจะมีมันก็มีเยอะแหละแต่มันก็ไม่ได้หลากหลายอะไรถึงขนาดนั้นนะฮะมันก็มีระดับหนึ่งมีสักน่าจะเล่ม2เล่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ถ้าข้อมูลอะไรผมผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาอีกแหล่งหนึ่งนะครับเรียกแบบสำเร็จเป็นแบบสำเร็จก็เดี๋ยวนี้มันจะมีคนที่เขาทำแบบสำเร็จไว้เนี่ยคือทำไว้ขายเลยเป็นชุดแบบให้เลือกเลยตามเพจ Facebook ตามอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบตัวนี้ก็จะเยอะมากเราก็ลองไป search หาดูนะครับซึ่งแบบตัวนี้บางทีเขาทำเขียนอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วแหละเขารอแค่แก้เอกสารบางตัวให้มันตรงกับเราเท่านั้นเองถามว่าเอกสารที่แก้เนี่ยมันบางคนฟังแล้วมันต้องไปแก้อะไรเราไปถึงไปซื้อเล่มเลยมาเลยได้ไหมมันไม่ได้นะในเรื่องของแบบเนี่ยมันจะมีบางตัวนะครับบางรายการอย่างเช่นแบบของผังบริเวณเนี่ยมันจะต้องระบุในเรื่องของโฉนดที่ดินใช่ไหมหมุดโฉนดที่ดินอะไรที่ดินของเราเนี่ยสถานที่ตั้งตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าชื่อของผู้เป็นเจ้าของ สถานที่ปลูกสร้างอะไรเงี้ยฉะนั้นไอ้เรื่องรายการพวกนี้มันจะต้องให้ตรงกับเจ้าของใหม่ที่เราไปยื่นขอฉะนั้นเวลาเราจะไปติดต่อซื้อแบบพวกนี้เขาจะต้องแก้เรื่องพวกนี้ให้เราก่อนให้มันตรงกับชื่อเราก่อนโฉนดเราก่อนอะไรก่อนนะฮะมันถึงจะได้เอาไปใช้ในการยื่นก่อสร้างได้เพราะว่าแบบที่เขาเขียนไว้ออกแบบไว้บางทียังไม่ได้ระบุเรื่องพวกนี้ไว้มันจะต้องมีการเขียนเพิ่มหรือว่ามีการแก้เรื่องราวพวกนี้เล็กน้อยก่อนนะฮะถึงจะเอาไปใช้ขออนุญาตได้นะครับฉะนั้นแบบที่เป็นแบบสำเร็จเอกชนเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายเพจมากมากเลยนะฮะส่วนในเรื่องของราคามันก็แน่แหละมันก็จะสูงขึ้นมานะฮะจากแบบที่แบบฟรีเพื่อประชาชนแต่มันก็มีรูปแบบหรือว่าความทันสมัยความอะไรเนี่ยมากกว่านะเท่าที่ผมสังเกตดูเพราะว่าแบบฟรีเพื่อประชาชนบางทีมันไม่ได้ถูกอัปเดตอะไรมากในขณะที่แบบของแบบสำเร็จของเอกชนเนี่ยมันถูกอัปเดตมันถูกดีไซน์ใหม่ๆออกอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ลองไป search หาดูนะครับในเรื่องของแบบสำเร็จนะครับมันจะมีความต่างกับการจ้างทำแบบซึ่งในคลิปถัดไปเนี่ยอีกคลิปนึงเนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดในเกี่ยวกับการที่เราจะต้องไปจ้างทำแบบเรามาเปรียบเทียบกับแบบสำเร็จก่อนถ้าเรากรณีเราจ้างทำแบบนะพูดง่ายๆคือทุกอย่างถูกคิดใหม่หมดนะฮะถูกคิดใหม่ทั้งหมดออกแบบกันใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ซึ่งไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดเราไปคุยกันใน EP ถัดไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของแบบสำเร็จเนี่ยคือแบบที่เขาถูกเขียนไว้แล้วนะฮะมันถูกเขียนไว้แล้วแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาอะไรของมันเนี่ยไว้ให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีไอเดียไม่ได้มีอะไรมากมายนึกไม่ออกว่าฉันชอบอะไรแบบไหนเนี่ยการใช้แบบสำเร็จเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่าเราสามารถไปเปิดดูได้เลยดูดูดูไปแล้วมันไปคลิกกับบ้านหลังไหนอะไรเงี้ยเราก็โอเคเอาหลังเนี้ยเราชอบหรือถ้าเกิดบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรได้เงี้ยก็คุยกับทางเจ้าของแบบเขาว่าเนี่ยมันโอเคแล้วชอบเนี่ยแต่ว่าเพิ่มตรงนี้หน่อยได้ไหมหรือว่าตัดตรงนี้ออกได้ไหมตรงนี้เขาแก้ไขให้ได้นะครับฉะนั้นถ้ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมาจากแบบฟรีเพื่อประชาชนนะมันก็จะสูงกว่านะแต่มันก็ยังถูกกว่าการไปจ้างทำแบบเพราะว่าเขาทำแบบไว้แล้วเนี่ยเขาก็ขายได้ตลอดใช่ไหมเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องราคาตั้งราคาเต็มเพราะว่าเขาก็ขายของเขาได้เรื่อยๆในขณะที่การจ้างทำแบบเนี่ย มันเป็นการทำเฉพาะของเราขึ้นมามันเหมือนเป็นสินค้าสั่งพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นแน่นอนราคาค่าจ้างค่าแบบมันก็จะแพงกว่านะครับในเรื่องของแบบเนี่ยสรุปก็คือแบบฟรีไม่มีอยู่จริงนะครับคำว่าแบบฟรีได้มาฟรีๆนะไม่มีอยู่จริงแม้กระทั่งคุณจะไปปลูกบ้านบอกเอ้ยแถมแบบให้ฟรีค่าแบบฟรีไม่คิดนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกเพราะว่าบอกตรงๆเลยว่ากระบวนในการทำแบบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันมี detail รายละเอียดต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยพอสมควรเลยนะครับอยากรู้เรื่องนี้เดี๋ยวไปดูใน EP ถัดไปว่าเฮ้ยกระบวนการทำแบบนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแล้วคุณจะบอกเฮ้ยแบบฟรีแบบฟรีเนี่ยมันไม่มีใครให้คุณได้ฟรีง่ายๆหรอกนั้นฉะนั้นผู้รับเหมาบอกแบบฟรีเขาก็ไปบวกในค่าก่อสร้างแล้วต้องถามด้วยว่าถ้าเกิดคุณไม่จ้างเขาก่อสร้างเขาจะให้แบบคุณไหมเขาก็ไม่ให้หรอกใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาก็จะไปเอาในค่าก่อสร้างแทนอย่างเงี้ยฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยแบบฟรีมันไม่มีอยู่จริงนะครับแต่แค่ว่าต้นทุนของแบบแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะบางคนเนี่ยมีแบบอยู่แล้วทำแบบขายมันไม่ต้องเขียนใหม่อะไรใหม่ซื้อมาปุ๊บก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ขายได้เลยเขาก็ไม่จำเป็นต้องตั้งราคาสูงบางคนก็เป็นแค่ฟรีแลนซ์รับเขียนแบบรับอะไรรับทำเองไม่ได้มีบริษัทเขาก็สามารถที่จะคิดค่าแบบที่มันถูกๆได้นะฮะฉะนั้นแหล่งที่มาของแบบแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันฉะนั้นราคามันก็เลยมีราคาถูกแพงไปตามแหล่งที่มาของแต่ละคนว่าเขามีต้นทุนของเขาอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับให้ลองไปติดต่อดูนะครับดูหลายๆเจ้าดูหลายๆที่เปรียบเทียบกันก็ได้นะฮะในเรื่องของแหล่งที่มาของแบบเนี่ยทุกวันนี้บอกตรงๆนะฮะการเข้าถึงแบบนี้ง่ายมากแล้วตัวเลือกนี้ค่อนข้างหลากหลายจริงๆนะครับเดี๋ยวใน คลิปถัดไปนะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของถ้าเราจะต้องจ้างทำแบบละมันจะมีรายละเอียดอะไรยังไงรวมถึงค่าใช้จ่ายมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพบกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ